วันที่ 1 ตื่นเช้ามาก็หัวฟูตามสไตล์ easy boy แล้วเราก็มาดูแมวจวบๆกันตอนเช้าโตขนาดนี้เรายังกินนมแม่อยู่เลย ภารกิจของเราในวันนี้นะครับคือการทำความสะอาดบ้าน ผมก็เริ่มจากการดูดหยากไย่กันก่อนเลยนะ พวกใยแมงมุมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้บ้านเราสกปรกแถมมันเก็บฝุ่นด้วย ก็เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเอาเลยครับผม เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นของผมมันยาวอะนะ ดูดกันไปยาวๆเลยครับ แล้ววันนี้ก็มีการมาฉีดปลวกด้วยนะครับ เพราะว่าปลวกที่บ้านผมนั้นมันแทะเพดานห้องน้ำผมถล่มแบบนี้เลยทุกคน ใครที่มีบ้านนะครับหรือว่าเป็นวัยทำงานที่ซื้อบ้านแล้วนะ ก็อย่าลืมเช็คเรื่องปลวกกันด้วยนะครับ และนี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมหายไปนานนะ footage นี้ก็นานเหมือนกันนะครับ น่าจะครึ่งเดือนนะกว่าจะได้ตัด ดูสิทุกคนมันแทะแบบแทะเป็นชีสอะจากเพดานแข็งๆใช่ไหมผมบีบนิดเดียวหักเลยนี่โอ้โห ตอนนี้ทีมช่างก็ทำการติดเหยื่อล่อนะครับเพื่อให้ไอ้พวกปลวกนี่เอาเหยื่อล่อไปที่รังแล้วมันก็จะตายทั้งรังเลยนะ ในขณะที่ช่างทำงานอยู่ผมก็สังเกตเห็นว่ามดในบ้านผมมันเยอะจริงๆครับดูมันสามัคคีกันแค่ไหนโอ้โหช่วยกันแบกเร็วช่วยกันแบกเร็วดูมันสิทุกคน มันแทบจะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านผมในครอบครัวแล้วโอเคครับติดเหยื่อล่อเสร็จแล้วติดไว้ประมาณ 4-5 วันนะเดี๋ยวเขาจะมาฉีดน้ำยาต่อใช่ไหมสมปอง
เอ้ยใช่พ่อ ต่อจากนี้จะไม่มีมดแล้ว
ในระหว่างที่ช่างกำลังติดเหยื่อล่อผมก็ทำการกวาดบ้านแล้วก็เก็บของภายในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ออกมากินข้าวร้านประจำกับคุณแฟนครับผมนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กะเพราปลาหมึกกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาอัดเกมกันต่อครับเกมวันนี้เป็น pubg นะจ๊ะทุกคนนะหลังจากทำงานเสร็จก็พาพี่พีออกมาซื้อข้าวที่เซเว่นครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกด้วยนะนี่พี่พีโชว์มือกลุบไปหนึ่งทีและข้าวเย็นในวันนี้ผมก็เลือกมากินที่เซ็นทรัลนะครับว่าจะมากินส้มตำสักหน่อยช่วงนี้ก็ฝนตกนะบ้านทุกคนฝนตกหรือเปล่าอะชูแวบมาแล้วครับส้มตำแซ่บๆจะบอกเลยว่าส้มตำร้านนี้เผ็ดมากๆใครกินเผ็ดไม่ได้อย่าสั่งเสร็จจะกินข้าวแล้วเราก็ไปดูหนังครับ
เฮ้ยพี่พี่พี่ลงหนังเลยครับพี่
โอ้ ลงหนัง หนังหมา
เอ้ยวันนี้พี่ก็มาดู Thunderbolt นะน้องๆในโรงซิกมาพวกไอ้ซิกมาเกซิกมา sigma boy easy บวม easy บวม
นี่ครับผมเรามาดู Black Panther 3 นะครับ ด้วยครับนี่ Black Panther 3
เลิกทำตัวปัญญาอ่อนแล้วเข้าไปดูหนังกันดีกว่าครับ <laughs> ดูหนังก็จบแล้วนะหนังเรื่องนี้ผมให้8/10นะครับเป็นหนังที่สนุกใช้ได้ครับผมกว่าจะออกจากห้างได้ห้างปิดไปแล้วครับสำหรับวันที่1ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมเบียวอะไรเนี่ยเบียวอะไรวะวันที่2ตื่นเช้ามาแมวผมก็มานั่งงงกับน้ำพุแมวใหม่ที่ผมซื้อมาให้มันครับที่ผมเปลี่ยนเป็นน้ำพุแมวนะครับเพราะว่าถาดใส่น้ำเก่าของมันมันมีฝุ่นตกลงไปเยอะมากมันทำให้แมวผมกินน้ำน้อยผมเลยเปลี่ยนเป็นน้ำพุแมวเพื่อให้แมวผมกินน้ำเยอะขึ้นนะผมก็นั่งดูอยู่นานครับกว่าแมวผมจะเข้าใจว่านี่คือน้ำพุแมวมันกินได้ลูกเลียเลย
หยุดนะเด็กๆหยุดนะ ไม่
ผมได้ยินเสียงแมวมันร้องอะไรกันไม่รู้ครับเหมือนมันมาชุมนุมกันหน้าห้องผมพอเปิดออกไปดูมันคาบงูเขียวเข้ามาในบ้านผมโอ้ดีนะที่ผมเห็นก่อนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันคาบงูเข้ามาตัวใหญ่เท่าแขนมันก็เคยคาบเข้ามาแล้ววันนี้ผมก็ออกไปข้างนอกเพื่อจะไปสั่งอิฐเอามาทำข้างบ้านของผมนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเวลาฝนตกข้างบ้านผมมันจะชื้นแล้วก็แฉะมากๆกลับมาถึงบ้านพวกแมวพวกนี้ก็ทำเละเลยครับดูสิมันฉีกทิชชู่เช็ดหน้าของผมโอ้โหเละเป็นครี่
เมื่อเช้านี้มีอิฐมาส่งนะครับ เราสั่งอิฐไว้นะ นี่เลยเป็นทางเดินแบบนี้นะ แล้วก็มีอิฐตรงนี้จะเอามากั้นด้านข้าง หรือว่าไปกันที่กลบนั่นกลบนี่นะครับ นี่เราจะเอามาทำตรงนี้ นะข้างบ้านจะได้หญ้าแล้วก็ขนของออกให้หมด แล้วก็ด้านหลังเราก็จะก่ออิฐสีแดงเนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับเอาไว้ใส่พวกเศษอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไปภารกิจวันนี้ยาวแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับผมซักกาแฟไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมทำงานเต็มที่ จัดไปเนาะแต่ก่อนอื่นต้องไป cast เกมมันก่อนนะครับ แล้วก็วันที่ 15 ผมก็มีไลฟ์สดด้วยนะฮะผมก็ซักกาแฟเรียบร้อยแล้วนะ
หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็มากินมื้อเช้าในตอนเที่ยงกันครับวันนี้กินเป็นอกไก่ไข่สองฟอง แล้วก็ข้าวลาบบอกเลยว่าแซ่บหลาย นั่งกินข้าวอยู่ก็มีแมวมากวนเหมือนเดิมครับผม
ให้พ่อขอกินด้วยสิ
ไม่ให้หรอกมีตังกี่บาทล่ะ
20
เฮ้ยไม่ให้กินหรอก เฮ้ยทุกคนในที่สุดแมวผมก็กินน้ำพุแมวได้แล้วโอ้โหเอาไปกินที่พื้นทำไมล่ะสมปอง ใช้เวลาประมาณ 1 วันครับกว่าจะเรียนรู้ได้ ถือว่าก็เร็วใช้ได้ หลังจาก cast เกมเสร็จผมก็นัดช่างให้มาล้างแอร์ให้ผมนะครับ ช่วงนี้ผมจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยุ่งมากๆเกี่ยวกับบ้าน ทั้งเพดานถล่มแอร์ไม่เย็นข้างบ้านก็ชื้นแฉะพอหน้าฝนมาปัญหาในบ้านนี่เยอะมากๆครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะไปทำคลิปมากเท่าไหร่อะนะก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าแอร์ตัวใหญ่กลางบ้านจะมีปัญหานะเขาบอกว่าพัดลมแอร์มันไม่ทำงาน พอให้ช่างแกะออกมาดูแล้วโอ้โหไอ้มดนี่เองมดกับปลวกครับผมมันเจาะแอร์ผมมดเดี๋ยวนี้มันกัดเหล็กกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์แล้วเหรอวะก็เสียตังค์ไปอีกยับยับครับ 3,000 แล้ววันนี้ผมก็ได้เคลียร์ห้องน้ำที่เพดานถล่มออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับดูเพดานบ้านผมสิทุกคนโอ้โหโดนปลวกแทบไปชีดในคลิปนี้การเรียงไทม์ไลน์ของผมอาจจะไม่ต่อเนื่องกันนะครับบางวันก็ถ่ายบางวันก็ไม่ได้ถ่าย ถ้าทุกคนเห็นผมกินอะไรซ้ำๆก็แสดงว่า footage นี้อาจจะถ่ายแบบไม่ต่อเนื่องกันนะครับและที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าผมมากินส้มตำอีกแล้วโอ้โหพริกอย่างเยอะเลย และส้มตำนี้ก็ทำผมปวดท้องไป 5 วัน ไม่ได้บอกทางร้านว่าเอาพริกน้อยๆแต่ส้มตำมันอร่อยจริงๆอ่ะกินเสร็จแล้วกลับบ้านมาเคลียร์งานนั่งทำเพลงนิดหน่อยแล้วก็นอนครับผมจบวันที่ 2 วันที่ 3 วันนี้แปลกมากครับตื่นเช้ามาแล้วหัวไม่ฟู แล้วสมศักดิ์ก็ร้องด้วยนะ วันนี้ผมก็จะทำการซักผ้าทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้แดดดีมาก ผมจะบอกว่าการใช้ชีวิตประจำวันของผมนะครับ ก็จะวนลูปมาประมาณนี้แหละ ให้อาหารแมวซักผ้ากวาดบ้าน เล่นเกมทำงานที่บ้านประมาณนี้ พูดถึงการให้อาหารแมว การเลี้ยงแมวที่จำนวนเยอะๆนะครับ คุณต้องหมั่นดูแลเขามากๆเลยนะ ทั้งการให้อาหารให้ข้าวให้น้ำทำความสะอาดที่พักเก็บขี้อะไรประมาณนี้ คุณต้องเป็นคนที่รักแมวจริงๆนะครับถึงจะสามารถทำได้ ดูสภาพผมเก็บขี้ดิ โอ้โห ผมไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรเลย ผมเอาหน้าของผมบังใส่เสื้อแบบนี้แล้วก็เก็บเลยนะครับ จะบอกว่าขี้แมวเหม็นมากนะทุกคนนะ เก็บขี้แมวให้อาหารแมวเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดรอบนอกกันต่อครับผม อันนี้จะเป็นครัวด้านนอกนะ ส่วนมากจะเอาไว้เก็บของมากกว่านะครับ พวกหม้อหุงข้าว พวกไมโครเวฟ น้องๆคงเริ่มสงสัยแล้วแหละว่า
เฮ้ยพี่นี่มันชีวิตประจำวันจริงหรือว่าพี่ทำไมไม่มีแต่ทำความสะอาดวะพี่
เอาก็ชีวิตประจำวันก็ทำความสะอาดไงน้องนี่แหละชีวิตประจำวันของพี่ ต่อมาผมก็มาเก็บขยะในห้องทำงานนะครับ ดูห้องทำงานผมซะก่อน โอ้โห อะไรกองเต็มไปหมดวะเนี่ย แต่ว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดห้องแล้ว เราก็ดูมีไฟที่อยากจะทำงานมากขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าพอห้องมันเป็นระเบียบใช่ไหมมันก็พร้อมสำหรับการทำงาน พอเราเห็นปุ๊บเราก็ชื่นใจแล้วก็อยากทำงานใช่ไหมสมปอง
เป่าไก่ เป่าไก่
แล้วน้องสมหมายก็มานอนที่ประจำของเขาครับ มุมแต่งหน้าของผมนั่นเองทำความสะอาดเสร็จก็ออกไปกินข้าวเช้ากัน วันนี้ผมว่าจะไปหาร้านอะไรใหม่ๆดูเผื่ออาจจะมีร้านอร่อยอยู่แถวบ้านผมนะ แล้วก็เจอจริงๆครับ เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับใกล้ๆทางไปตลาดต้นตาลก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับ กินข้าวเสร็จผมก็ขี่รถกลับบ้าน แต่ก่อนกลับบ้านขอแวะซื้อกาแฟสักหน่อย
ฮะนั่นมันไดโนเสาร์จริงๆเหรอวะฮะ
ไอตัวนี้ยังพอดูรู้เรื่องนะครับแต่ตัวเมื่อกี้มันตัวอะไรได้มาแล้วครับผมกาแฟแซ่บๆนะฮะพร้อมกับ
ไดโนเสาร์หงอกาแฟแซ่บๆไดโนเสาร์หงอกาแฟแซ่บๆ
กลับมาถึงบ้านกินกาแฟเสร็จแล้วก็พร้อมทำงานได้เลยครับวันนี้เป็นอัด มายคราฟ นะอัดเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วก็ฟังเพลงชิลๆครับผมกว่าจะอัดเสร็จนะครับใช้เวลาไปตั้ง3ชั่วโมงก็ถือว่าแจ่มวันนี้ผมทำงานเพลินจนมาถึง5โมงเย็นลืมไปว่าตัวเองซักผ้าทิ้งไว้กว่าจะมาตากอีกทีก็ค่ำแล้วครับเหลือแดดนิดเดียวนี่นะครับน้องๆซักผ้าก็อย่าลืมตั้งเวลากันด้วยนะครับไม่งั้นจะเพลินแบบผมวันที่3ก็มีเพียงเท่านี้นะครับภารกิจก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ วันที่อุ้ย ทำไมตาเป็นเงี้ยอุ้ยตื่นเช้ามาตาก็ค้ำหัวก็ฟูแล้วก็มีแมวมากองอยู่ตรงหน้าเช่นเคยครับบวมครับ ไม่ได้โม้ เห็นในคอมเมนต์น้องๆบอกว่าชอบดูแมวพี่ฟางมากเลยครับแมวพี่ฟางน่ารักมากเลยน้องๆยังไม่เคยเห็นมันเปรตเลยสิท่านี่ไงมันกัดกันแล้วนี่
<laughs> ฮะแน่มองหน้ามีเรื่องเปล่าฮะว่าจะมาห้าหลบไปดิจิตอล
ภารกิจในวันนี้คือการซักผ้าแล้วก็ตากผ้าชุดใหม่นะครับเพราะว่าผ้าที่เราตากไปเมื่อวานมันมีกลิ่นอับนะครับก็เลยต้องได้ซักใหม่ทั้งหมดเลยและในครั้งนี้ผมก็จับเวลาไว้ด้วยนะ1ชั่วโมงก่อนที่จะไปตากผ้าหลังจากที่ซักผ้าเสร็จแล้วก็มานั่งรอ1ชั่วโมงเลยครับก็เล่นกับแมวไปนะแมวผมมันชอบให้เอาหวีมาเกาที่ก้นมันแบบนี้แล้วขนมันก็จะมากองกันแบบนี้เลยแต่นั่งรอนานหิวข้าวครับเลยชวนพี่พีกับพี่คิมออกไปกินข้าวด้านนอกก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนั่นแหละเดี๋ยวให้2คนนี้ลองไปลองชิมดูก่อนว่าจะอร่อยสำหรับเขาหรือเปล่ามาถึงก็สั่งโอเลี้ยง2แก้วแล้วก็เส้นเล็กคนละถ้วยนะนี่ครับหน้าตาก๋วยเตี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยพี่คิมกินไปหมดแล้วอันนึงนะครับเขาบอกว่าสุดยอดมากๆเลยฟางกินกันเสร็จแล้วผมก็มีแวะมาโลตัสด้วยนะโอ้โหเวลาว่างจัดนี่มึงซักผ้าทิ้งไว้นะฟางมึงจำได้ไหมเนี่ยก็มาซื้อของมาตุนเสบียงสำหรับสัปดาห์นี้ไว้นะครับก็จะเป็นนมโอ๊ตแล้วก็มาม่านิดหน่อยเจอตุ๊กตาคาบิบาร่าด้วยครับโอ้โหน้องดูง่วงๆนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าน่ารักดีว่ะแล้วผมก็เจอนี่ทุกคนตุ๊กตาเดดพูลเหลือตัวเดียวซะด้วยผมก็เลยจัดมาเลยครับ
น่ารักมาก
เสร็จแล้วพวกเราก็ขี่รถกลับบ้านกันกลับบ้านมาผมก็ไม่ลืมที่จะตากผ้าวันนี้ก็มีช่างอินเทอร์เน็ตเข้ามาติดอินเทอร์เน็ตให้ผมด้วยนะครับเห็นไหมปัญหาเกี่ยวกับบ้านผมนี่มันเริ่มเยอะขึ้นมาทุกทีทุกทีแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยตลอดทั้งวันครับก็จบวันที่4ไปนะ วันดีตอนเช้าในวันที่5ครับผมตื่นเช้ามาก็ให้อาหารแมวเช่นเคยแล้วก็มาดื่มน้ำเย็นๆแซ่บๆตอนเช้าออกมาเก็บผ้าที่เราตากไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีมากวาดบ้านนิดหน่อยครับอาจจะไม่สกปรกเท่าไหร่นะวันนี้
ทำอะไรกันนะ ปองทำอะไร ทำไมต้องขึ้นไปอยู่ข้างบน สงสารทำไมอยู่ข้างล่างจงนี่ก็อยากจะออกจากบ้านอย่างเดียวเลยอยากเป็นแมวจรใช่ไหมอะไร บนไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอก ประเทศก็ไม่ดีขึ้นหรอกเอาเกี่ยวอะไรกันวะนั่นแน่รวมตัวชุมนุมประท้วงละสิไม่เอาไม่ออกออกไปทำไมข้างนอกฝนก็ตก
ช่วงนี้นะครับแมวของผมเริ่มมาชุมนุมกันเพื่อประท้วงเพื่อจะออกไปเล่นข้างนอกแต่วันนี้ฝนตกผมเลยไม่ให้พวกเขาออกไปเล่นข้างนอกนะครับมันจะเปื้อนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับผมน้อยมากๆด้วยซ้ำนะเพราะว่าวันนี้ผมอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลยก็ตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็นอนครับแค่นั้นจบวันที่5ไปง่ายๆแบบนี้เลย ตื่นเช้ามาในวันที่ 6 ครับ วันนี้เราก็มีภารกิจออกไปด้านนอกนะ หลังจากเมื่อวานเราไม่ได้ทำอะไร ผมก็ทำการกินนมตอนเช้าไว้เลยนะ ถ้าจะออกไปข้างนอกผมจะกินนมไว้รอนะ เพราะว่าต้องได้ขยับร่างกายเยอะแน่ๆ กินแคลเซียมเติมไว้ครับ กระดูกจะได้แข็งแรง แต่ก่อนจะได้ออกไปก็ตอนเที่ยงเลย ผมก็เลยมานั่งทำงานรอก่อนนะ ก็นั่งตัดคลิปเกม pubg ไปยาวๆครับผม
เอาละครับวันนี้มีแผนที่จะออกไปถ่ายงานด้านนอกนะครับ เพราะว่าโอ้โหดูแสงดีทุกคนดูวันนี้แบบอากาศดีมากนะฮะตอนนี้ก็เตรียมกล้อง GoPro iPad ไปเช็ค footage อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะจ๊ะไปเราไปลุยกันเลย
เตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยก็มารับพี่พีกับพี่คิมไปครับ วันนี้เราจะไปกัน 3 คนเลยนะไปเราออกเดินทางกันได้เลย วันนี้อากาศดีมากครับ ดูท้องฟ้าสิสดใสเหลือเกิน และในการเดินทางจะขาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟนั่นเอง อยากจะบอกกับน้องๆนะครับว่าการกินกาแฟควรกินในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อจะไม่เกิดผลเสียต่อร่างกายนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นคลิปส่วนหนึ่งของหนีเที่ยว no plan นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์หนีเที่ยวที่ไม่วางแผนอะไรเลย ไปกันด้นสดเจอแบบไหนถ่ายแบบนั้น วันนี้พวกเราก็เข้ามาในป่าดงดิบกันนะครับ ซึ่งภายในป่านั้นมันก็จะมีน้ำตกสวยๆอยู่นะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศแบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปจริง ว่าพวกพี่ไปลุยกันขนาดไหน ถ่ายคลิปกันเสร็จแล้วก็มากินลาบก้อยครับ ถ่ายตอนกินเสร็จแล้วเช่นเคย อร่อยมาก ระหว่างทางกลับบ้านเราก็เจอสายฝนด้วยนะครับ โอ้โห เดินทางมาตั้งนานไม่เจอสายฝน มาเจอตอนกลับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับวันที่ 6 ได้ออกเดินทางไปข้างนอก เดี๋ยวรอดูคลิปเต็มได้เลยนะครับสำหรับหนีเที่ยว no plan ตื่นเช้ามาวันที่ 7 วันสุดท้ายของคลิปนี้ เริ่มต้นมาก็มากวาดบ้านครับ กวาดบ้านทั้งคลิปแล้วพี่ ผมเห็นพี่กวาดบ้านอยู่นี่ทั้งคลิปแล้วพี่ เฮ้ยแต่วันนี้ต่างออกไปนะไม่ได้มีแค่กวาดบ้านพี่มีถูบ้านด้วยนะดูดิดูดิดูดิโอ้โหถูอย่างเร็วเลยมีแมวมากวนด้วยโอ้โหมันจะสะอาดได้ไงครับผมคนถูก็ถูไปแมวก็ไปหาฝุ่นมาเพิ่มในบ้านมาถูแล้วเราก็มาเปลี่ยนน้ำแมวในน้ำพุแมวนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนประจำเลยนะ เพื่อให้สุขภาพแมวดีขึ้น เสร็จแล้วก็มาเสียบปลั๊กแล้วก็วางไว้ในที่ที่เขาจะกินน้ำเลยครับ
ทำชี ทำชีลูก ทำชี ทำชี ไม้สมศักดิ์ สมศักดิ์โอ้ยสมศักดิ์
ผมก็ว่าผมทำงานหนักจนเหงื่อออกนะ แต่ทำไมผมไม่ผอมสักที วันนี้ก็มีออกไปส่งเอกสารให้บัญชีด้านนอกนะครับ แล้วก็มีแวะซื้อทุเรียนให้ตัวเองกินด้วย โอ้โหภูนี่แบบอย่างหอมทุกคนกัดเข้าไปแล้วแบบโอ้โหนุ่มจัดฮะหวานจัดเลย ช่วงนี้นะครับเป็นหน้าของทุเรียนนะ ใครได้กินทุเรียนแล้วบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ผมบอกเลยว่าหน้าเนี่ยควรจัดทุเรียนแบบสุดๆ แล้วตกค่ำผมก็มานั่งรถตุ๊กๆกับแฟนครับ จะบอกข่าวร้ายกับทุกคนนะครับ รถยนต์ที่ผมขี่ในปัจจุบันนี้มันพังไปแล้วครับ ผมเลยต้องมานั่งรถตุ๊กๆจากเซ็นทรัลกลับบ้านแทน จากนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมอยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็ถ่ายคลิปหนีเที่ยวน้อยลงนะครับ เพราะไม่มีรถออกไปแล้ว เอาล่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า